สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็แนวที่พาอัปเดตนะครับย่างเบิ่งสวน นะครับกำลังเล็งตัดหญ้าตัดยูพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้ก็เอากอกล้วยออกนะครับต้นไม้เริ่มใหญ่แล้ว ก็ลงน้ำนะครับ ผมพี่น้อง ข้าวต้นนี้ก็รู้สึกว่าจะนี่ครับออกจันแล้วเขาเอิ้น นี่ครับ แล้วก็ที่เอายามาฉีดอยู่นะครับ ยาด้วงมะพร้าวพี่น้อง เงาท้องแดงต้นแลนหายยัง นะครับ มะพร้าวข้างหลังก็หลายต้นนะครับหลายสิบต้น นี่นะครับมันก็ทยอยโตกันขึ้นมาแต่ว่ามันบ่ค่อยได้ฉีดยา นะครับด้วงมะพร้าวมันก็ เป็นลวกๆนะครับ ตัดหญ้าตัดหญ้าให้พูดครับให้ทีมงานเขา ตัดหญ้าช่วยกันอยู่นะครับ นี่ก็ไถเตรียมดินไว้แล้วนะครับผมรอแต่ฝนลงสักหน่อย ถึงจะได้ไถอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่านี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง เอ๊ะหอย หอยนกมันเอาพวกนี้มากินนะครับ มันนี่ก็สิตัดบริเวณถนนเส้นนี้นะครับ ตัดเข้าข้างใน สิตัดข้างในนี่ครับพี่น้อง เนื้อตัด ปล่อยน้ำลงใส่นะครับ มันเป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะครับใส่หนองนี่นะครับ เป็นหนองปลาแล้วก็ปลูกพะยุง มันก็จะได้เอาพะยุงมาปลูก เพิ่มอีกพี่น้องเพราะว่ามันนั่น คือตัดก็หลายนะครับ เออเออนอนเรียนคักๆ ต้องหาต้นไม้มาแซมกันอีกนะครับพี่น้อง ช่วงเที่ยงช่วงนี้ตัดผู้สาลูกรันเทก็สิขึ้นมานี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตาข่ายสำเร็จรูปนะครับ เป็นตะปูบักทั่ว อืมหลายนะ กำลังขึ้นเต็มเลย ต้นแดงต้นนี้ก็ขึ้นละ ฟังนั่นก็สิตัดหญ้ามื้อนี้แหละครับผม ต้นมะพร้าวเนี่ยมันบ่ได้ฉีดมันจะเป็นใบมันลวกดวงมะพร้าวมันกินเห็นไหมพี่น้อง นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะเขาต้องฉีดจอมมันเลยนะแม่ม กินคักกินแหน่โพด นี่ครับผม สระทั้งสองลูก จะเตียวหมู่ใดบางก็เตียว นี่แหละต้นยางนงยางนามาใส่แทนเลยนะครับผม ปลูกยางนาใส่เลย ต้นใดมันไม่อยากขึ้นเอายางนาใส่แทนเลย คุณครับกำลังตัดเนี่ยนะ ผมมันนี่กับแทบจะไม่ได้ตัดหญ้าเลยพี่น้องเพราะมันคุ้ม ต้นไม้มันคุ้มเบิดเลย ยางนาเฮา มะพร้าว เนี่ยนี่เถอะ มันต้องได้ฉีด ฉีดจอมันนะครับ พร้าวผมมันเป็นเจียบร้อยต้นนะครับสำหรับมะพร้าว ต้น ต้นพยุงอ่ะ ต้นน่ะ คือเครื่องตัดหญ้ากันหลายพี่น้องมันใหญ่ซ่า ต้นกับต้นมะพร้าว ต้นมะฮอกกานี ต้นในนี่แหละ ทางพุ่นก็จะเป็นต้นไผ่ ก็ แม่เบิ่งป่าบ่อนี่นะ พี่น้อง ต้นพยุง แม่ขาดหลายต้นต้นนี้ ต้องเอายางนามาลงนะครับ ปลูกยางนาใส่เลยล่ะ นะครับ ต้นเป็น ต้นไม้เต็มเลยนะครับ อืมต้นพยุงต้นนั้นใหญ่เลยพี่น้องต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวมันหลายต้นเลยพี่น้องบ่หน่อยเลยต้อง เอายามาฉีดพุ่นนะ ขี้เหล็ก นี่เป็นหนองน้ำ ถ้าสับแกประมาเด้ <laughs> เออถ้าเจ้าแกบ่อยู่อ่ะ เออเบิ่งต้นไม้นี่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองนะครับคลองใส่ไก่รอบนะ ผมก็ปลูกยางนาใส่นะครับ ขึ้นเบิดแล้วล่ะ แล้วก็ได้ตัดรอบนอกไปอีกบอกม่วงมันออกดอกแล้วนะครับ ตัดต้นนี่เสร็จก็จะตัดรอบนอกออกอีก เสียต้นยางนาผม ตายยากที่ดีครับผมขนาดล่มใส่หนองคลองบึงมันก็ขึ้นไม้นะครับเห็นบ่ขึ้นไม้เบิดนะครับต้น ต้นยางนา ข้างในก็มีนะครับข้างนอกก็มีนี่ปลูกแซมไปเบิด จะได้เอายางนามาใส่เบิดเลยบางทรงผมว่า ต้นพยุงมันเป็น สีเฟืดๆไหม แล้วเจอยางนาผมเลยเนี่ย เนี่ย มันเกิดดีกว่าพยุงอีกตายยากทั้งพุ่นกับพยุงเบิดเลยนะครับ ไอ้ยางนาเบิดเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไร นี่แหละครับ ฟางมนอันนี้เป็นฟางมนนะครับ งามบ่งามบ่ ฟางมนฟางมน เมื่อมีปลาบ่เมื่อ เอ๊ะมันขาดตัวนี้ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย นี่ก็เฮ็ดข้าว ป้าพากันจองอยู่ทั้งพุ่นนะครับ นี่ล่ะเดี๋ยวตั้งนี่แหละครับไม่ทางมนจะอยู่ยี่สิบกว่า ไทย นอกนั้นผมก็ปลูกพยุงเสริม ไอ้ยางนาเสริมนะครับกำลังใหญ่ขึ้น ให้มันเสริมกันเลยนะครับกำลังทยอย เสีย บักม่วงปีนี้คือออกคักออกเนี่ยเบิ่งน้ำมันไปถมคลองผมนะ เราจะรถไถ มันเดะแตงดันอยู่ มันขาดมาเลยนะครับพี่น้อง เออ จะเจียวต้นสองต้นนี้ออกนะครับ มันพ้นกันถนนถนนรถเรียนบ่ได้ ต้องเอา ต้นสองดันออกเอาฟันทิ้งเลยนะครับ มัน กันถนนบ่ได้นะครับ รถแล่นบ่ได้เสียเบิ่ง เดี๋ยวเอามา มาปรับดีๆ เรารถไถมา มาดันดีๆนะครับ ต้นไม้มันใหญ่เบิดแล้วครับ ต้องแล่นมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับพี่น้อง มันขาดน้ำมันแห้งปีนี้พี่น้องแต่ว่าม่วงเปิ้ม่วงปีนี้เป็นดอกหลายครับพี่น้องเบิ่ง เต็มเลย แอมของ เป็นของเดียวเลยพี่น้องบัดนี้เฮ็ดจังได๋ สิบ่ได้ใส่คนปั่นซะบ่ น้ำมันหวดมาเลยนะ ไปฮอดพุ่นแล้วครับ ก็เป็นยางนงยางนาไปบกม่วงออกดอกยังคักพี่น้องเบิ่ง ที่นี่เห็นบ่ สิตัดเครื่องนี้แล้วเอารถมาดันนะครับ รถมาดัน ปรับดีๆรถแล่นได้นะครับ ต้นพะยุงต้นยางนากำลังขึ้นเต็มอ้อมนาเลยนะครับพุ่นนะฮอดพุ่น บักม่วงปีนี้แม่ม ซ้ายเบิ่งซ้ายพี่น้องเบิ่ง ฝนมันแห้งมันมันหล่นมาพี่เลยนะครับ ต้นไม้ก็เอาบ่อยู่ เป็นทรายพี่น้อง มันถลักลงมาเลย แต่ว่าบักม่วงต้นทั้งนี้ยังดียังยัง ยังออกดอกเลยนะครับผมเป็นน้ำดอกไม้นะครับ บักม่วงทั้งนี้ เป็นคิ้วเป็นคิ้วนะครับซื้อมาต้นละร้อยกว่าบาทนะครับ น้ำดอกไม้ นี่ก็เป็นไร่นา ไร่นาสองไร่ข้างบนก็เป็นหนองนะครับหนองสองสองหนอง หนองหนองแล้วก็หนองนะครับเป็นสวนเกษตร ตัดหญ้า นี่ก็เป็นต้นนั้นนี่แหละ ต้นไหนยังก็เคยนั่นก็พยุงไหหลำบ่ เฮ็ดไปเลยพี่น้องทั้งพุ่นก็เป็นป่าผักกันจองพูนนะครับแล้วก็เป็นกล้วยโดยรอบกล้วยนะครับมีรอบสวนเลยเลยพี่น้องเด้อ กล้วยผมปลูกทิ้งทิ้งไว้นะครับกล้วยมันตายยาก แต่มีหัวเชื้อมันตายยากกล้วย นะครับพอได้ทิ้งลงให้ปลากิน นะครับ นี่แม่ปลูกบ่โดนเลยพี่น้องผมปลูกแซมมือสิเลยแซมว่าไผ่มันบ่ขึ้นผมก็ปลูก ไผ่ต้นไหนมันตายผมก็เอานี่แหละ ยางนามาแซมแล้วผมก็เอายางนามาแซมอีกนะครับ คือต้นพยุงน้องนั่นเอามาจากสองร้อยต้น มาปลูกแซมกันเลย เอายางนามาลงเลย นี่ ต้นอันนู้นใดบ่ขึ้นผมแซมอย่างเดียวนะครับ ต้นยางนา เนี่ยคือไผ่มันบ่ขึ้นกอหนึ่งหรือสองกอผมก็เอายางนามาแซม นะครับ เอาพืชตัวอื่นมาแซมคือจังกันเห็นบ่ เป็นสร้างมนสร้างมนก็ได้หลายกออยู่ดอกพี่น้อง สร้างมนนะครับ ทางพุ่นก็สิตัดนะครับตัดหญ้าอยู่ จะรถไถมาดัน ตัดเลยแพะตัดเลย ขาดจักต้นแล้ว ขาดจักต้นแล้ว ขาดจักต้นแล้ว
มือนั้นขาดครับมือนี้
เมื่อวานขาดจักต้น
ร้านขาดสอง
แต่อยู่ไหน ต้นละร้อย
อันโมแมนต้นไม้น้อย
เท่าไหร่ ต้นละร้อย
วันที่มาต้นละห้าบาท
บ่แล้วนะมันตัดเบิ่ง เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวต้นยางนามาลงแทนเลยว่ะ
เอาเสียมไปเลย
บ่เป็นตาใหญ่ตายังน้ำเนี่ย
มันมันไงเลยมันไงสั่ง
ตอนบัดหม่องอื่นมันคือใหญ่แล้วแต่กันมึงเห็นบ่ต้นพยุงทั้งนั้น
มัน
เดี๋ยว
มันดินมาเกินครับ
เขาเสริมเลยเฮา
เอาเสื่อมกลางเนาะ
เอากลางๆสองร้อยต้นเบิดนี่สองร้อยต้นเลยเนาะ
ที่ที่ซื้อมาจำได้ครับสองร้อยต้นเนาะ
จำได้บ่ เดี๋ยวฝนลงก่อนเฮาเอามาเสริมกลาง
เสื่อมกลางว่าหมู่ไหนกำลังไง
อืม หมู่นี่ถ้ามันบ่งามมาตัดเห็ดฟืนเบิดเห็นบ่ตัวนั้นมันกำลังขึ้นเด้อ ตัวนั้นยางนาเฮา เดี๋ยวนี่ตัวนี้ก็บ่ได้เสริมเลยนะเสริมเงื้อให้ตัดขาด
ไอ้เนี่ยมันบ่มีครับ
เออ มึงตัดมันก็ขาดสิ
บ่บ่มี
บ่แม่นดอก
นี่เดี๋ยวลูกน้องมัน
ปลาหลายบ่ อืม
หลายครับ มันตัวใหญ่เด้
หลายปานใด
โอ้บ่ได้บ่ได้นับเบิ่งเนาะ
<laughs>
ไปลงไปนับเบิ่งเดี๋ยวผมลงนับเบิ่งกัน
โอ้ แล้วบ่นี่สวนนี่ช
ฮะ มันเนี่ย
่วงเช้านี่
ไปแล้วครับ
แล้วก็ไปพุ่นเด้
เดี๋ยวกันไปต้นน่ะ เอาทางหน้าก่อนไหม
อันบ่ได้เอารถไถมาดันทางว่ะมันแล่นรถบ่ได้
เอาเนี่ย
เออ น้ำมันทะลักเข้ามาเนาะ กองของตันเลยบัดนี้
ฟังเป็นของใส่ไก่ไปตันมันเบิ่น
เออ ไปโยนลงน้ำได้บ่งั้นอยากได้เมียใหม่บ่ <laughs>
<laughs> โอ้ยนี่นะ
เอาไว้นี่ล่ะติเอาไว้แยง ต้นนี้เดี๋ยวต้นนี้บ่ได้ ตัดหญ้าไปเนาะ เดี๋ยวสิปลูกโอ้ยบักเบิ่ม โอ้ยบ่ได้ตัดนี่ เดี๋ยวมันแตกขึ้นไหมพี่น้อง เดี๋ยวมันมีเงาของที่มันแตกขึ้นไหม บักเบิ่ม โอ้ยบ่ได้ตัด มันขาดคือเก่าแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมันแตกขึ้นไหมเดี๋ยวมันแตกขึ้นไหม เงือดไหลวะ เราพยุงมาไอ้ยางน้ำมาแซมเลยพี่น้อง ต้นละ ห้าบาทนะครับต้นเนี่ยห้าบาท ถ้าสองร้อยต้นก็จักบาทละพี่น้อง นั่นแหละ ต้นละห้าบาทนะครับ ช่วงบ่ายก็สิไปตั้งพุ่นนะครับ ต้นไม้บ่ต่ำก็เป็นหมื่นๆต้นนะครับอยู่นี่ หลาย อ้อมสวนเอารถ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับพี่น้อง ถ้าย่างตากแดดก็ต้องย่างในห่มจังซี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นปลานะครับเป็นคลองปลา เป็นหน่อมุงหน่อไม้ไปนะครับ ถ้ามันติดถนนใหญ่พี่น้องเอ้ยแลนด์มาร์คดีๆนี่เองอะพี่น้อง แต่ก็เดี๋ยวก็ถนนมาดอกครับ มันร่มรื่นดี เดี๋ยวเอาพวกยางนามาแซมเบิดครับ โอเคพี่น้องเนาะย่างเลาะเล่นกันเฮา นะครับสำหรับสวนเกษตรไพฑูรย์เกษตรผสมผสาน ผักก็จะได้ลงจากต้นนะครับพี่น้อง รอจักหน่อยกัน เดี๋ยวไปพอเบี้ยบักเขียบักหยังผมก็จะซื้อมา ทิ้งๆไว้เพื่อผลลงก็จะได้ปลูกบักเขือบักพริกไปนะครับ ต้นนี่บักถั่วปุ่มบักถั่วข้างนะครับบักบัวบัก เลี่ยมบักบัวหอมไปเถอะครับพี่น้อง หลายอย่างนะครับเฮ็ดง่ายๆ แต่ตัวนี้มันบ่ค่อยได้ เมื่อยดอกพี่น้องเพราะต้นไม้ผมมันใหญ่เบิดแล้ว ก็แค่ตัดแต่หญ้าตัวยูแล้วก็แล้ว นะครับ บักม่วงก็กำลังออกดอกเด้หน่อไม้ก็ หน่อไม้จางไปนะครับก็สิเป็นบักม่วงแทนเพราะหน้าฝนก็เป็นหน่อไม้จังซี่นะครับมันทดแทนกัน นะครับสำหรับสวนเกษตร โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ